วันนี้จะเล่นเท่าไหร่ดีอ่ะทุกคน เอาเป็นหมื่นก็พอเนาะ เอาเป็นหมื่นก่อน ได้3ตัวเค แล้วได้5ตัวจะได้เท่าไหร่อ่ะ ยังไม่เคยได้5ตัวเลยนะ ไม่ได้ รอบนี้จะได้เท่าไหร่ รอบนี้จะได้เท่าไหร่ เล่นหมื่น คืนมาได้14,000เนาะ เล่นแบบอัตโนมัติแบบนี้อ่ะ มันมาไวมากเลย ถ้าตังไปอ่ะ ก็ไปไว แต่ว่าถ้ามาก็ดี ยังเหลือ10รอบนะ ยังเหลือ10รอบอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ เล่นเป็นหมื่นอะ มันแบบไม่ได้เยอะ แต่ว่าเรารู้สึกปลอดภัยเนาะ3ตัวเคอีก 200,000 ได้240,000เนาะ อยากได้เป็นล้านอะ จะได้เป็นล้านเปล่า เท่าไหร่เท่าไหร่ อุ้ย600,000 600,000จริงนะ ดีเลยดีเลย มันก็มาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ แต่ว่าถ้าได้ประมาณ600,000แล้ว มันจะมาแบบ 3,000 5,000 แบบนี้มันได้ไม่ได้เยอะนะ หลังจากที่ได้600,000เนี่ย เยอะเลย ตัวระเบิด ขอตัวระเบิดก็ได้ ตัว G ตัว G เท่าไหร่ ไม่ได้เยอะเลยอ่ะ มันก็ถ้าบอกได้ไหมก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะไง วนไปวนมา ได้5ครับ อยากได้แบบ5คาร์ดแบบนี้นะ แค่ตัวเดียว จะได้หัวใจ กี่อันอะ มีจุดคิว3ยังไม่ได้เท่าไหร่นะ หรือว่าเปลี่ยนเล่นเป็นแบบ แสนเลย 20,000 ดีไหม แต่ว่ารอบนี้ เราคิดว่าเราเล่นเป็นหมื่นก็พอแล้ว เพราะว่า วันนี้รู้สึก ความโชคดีไม่ได้มาหาเราเนาะ ขอชุดสวยๆหน่อย ชุดนี้ไม่ได้สวยเลยเนี่ย ขอชุดสวยก็ส่งชุดไม่สวยมา คือยังไงวะ นี่แหละ มันได้แต่ว่า มันได้ไม่เยอะไง ถ้าวันไหนได้เยอะอะ เข้าตั้งแต่ตอนแรกเลยเราก็รู้เนาะทุกคน แต่ว่าวันนี้มันมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอะ ก็มา ถ้าบอกมาไหมก็มา แต่ว่ามันมาไม่เยอะไง ดวงอาทิตย์ นี่ไงก็มา มันมาแบบ ถ้าบอกได้ไหมก็ได้ แต่ว่า อยากได้เยอะกว่านี้อ่ะ ปกติทุกคนเล่นเป็นยังไงคะ ให้มัน เลื่อนมาแบบอัตโนมัติแบบนี้ไหม หรือว่าอยากกดเอง บางทีกดเองมันก็ดีนะ แบบรู้สึกมันเลื่อนมาชุดไม่สวยไม่โอเคอะ เราก็หยุดก่อน นี่ไง ดูสิ ดูสิทุกคน ลงทุนเป็น หมื่นเลย มาแค่ 4,000 5,000 ชนะได้ 80,000 ชุดนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อกี้อะเราได้แบบ 200,000 600,000 เลยตอนนี้มันมาไม่เยอะ เนาะ บางทีอะกดให้มันเลื่อนมาแบบอัตโนมัตินี้อะ เราทำนู่นทำนี่กลับมาเห็นตังไปหมดแล้ว ตกใจเลยนะ ชุดนี้ก็ดีเนาะ ชุดนี้ก็สวย สวยสวยเลยเนี่ย โอ้ยยังได้14รอบไง น่าจะ แต่ว่า4รอบไม่ได้เท่าไหร่เลยอะ มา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  ขอมาชุดสวยๆนะ นำชุดสวยๆมาหน่อยนะ อุ้ย ชุดนี้ก็ดี คิดว่ารอบนี้โอเคนะทุกคน เห็นมันแบบ ยังเหลือ20รอบเลยอะ จะได้เยอะไหม ถ้าได้ก็ได้เยอะๆนะ ขอเป็นล้านนะ ขอมาเป็นล้านเลยนะ ชุดนี้ก็ดี ไม่โอเค ได้ เท่าไหร่ อุ้ย20รอบแต่ว่ามันไม่ได้เยอะเลยนะ ตอนแรกคิดว่าแบบ20รอบแบบมันจะต้องถึงเป็นล้านเลยอะ แต่จริงๆมันมาแค่ไม่ถึง400,000เพราะว่าของรอบก่อนไง ของรอบที่แล้วไง มันก็ไม่ได้เท่าไหร่เลย คิดว่ารอบนี้พอแล้วนะ ถ้าเล่นต่อคิดว่าจะขาดทุนเลยอะ ยังไงยังไง นี่ นี่ ทุกคนดูสิ ตั้งแต่ตอนที่เราได้400,000อะ มันมาไม่เยอะเลย แบบหมื่นก็ไปไปไปเป็นหมื่นเป็นหมื่นเลยนะ คิดว่าหยุดพอวันนี้พอแล้วเนาะ รอบหน้าเจอกันนะทุกคน รอบนี้คิดว่าพอแล้ว บ๊ายบาย